ค่ะสำหรับท่านที่เป็น
ที่ไม่ใช่
เป็นเจ้าของวันเกิดนะคะ ก็จะมีคุณแม่จารุพัฒน์
ยังค่ะ
คุณแม่จารุพัฒน์นะคะ
อ่า
คุณน้องวันธนีเดือนมีนานะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณน้องมุกดาพรค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเช็คเอง
เดือนเมษายนนะคะ คุณแม่แน่งน้อยนะคะ คุณพี่นุ้ยนะคะ
ค่ะ พี่นุ้ยค่ะ
คุณมุ้ยมุ้ย
น้องมุ้ยค่ะ
แล้วก็เดือนพฤษภาคมนะคะ อาจารย์เผชิญ
อาจารย์เผชิญค่ะ
คุณพี่เทียมจันทร์หนองเพชร
คุณพี่เทียมจันทร์อยู่ที่ไหนคะ
คุณพี่หนูเล็ก
พี่หนูเล็กค่ะ
คุณน้องอลิส
อลิสอยู่ค่ะ
คุณน้องดาพิมพ์ถาค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
ครบนะคะหายแต่ท่านเทียมจันทร์ท่านอยู่ไหน
ท่านเทียมจันทร์
ท่านเทียมจันทร์ไปไหนคะ อ่ะพี่เทียมจันทร์อยู่ตรงไหนคะ
เข้าห้องน้ำป่ะ
เชิญค่ะ เชิญนะคะ ถ่ายถ่ายรูปให้หมดเลยนะเชิญทุกท่านที่อยู่ที่โต๊ะมาร่วมกัน อวยพรวันเกิดให้เพื่อนๆที่เกิดวันนี้นะคะและโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเกิดของพี่เทียมจันทร์ประธานกลุ่มด้วยค่ะ
วันนี้วันที่สิบห้าพฤษภาคมนะคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่จี๊ดอยู่ตรงไหนนะคะ
ครบรอบสิบเจ็ดปีนะคะประธานกลุ่ม
คุณแม่จี๊ดคุณแม่จี๊ด คุณแม่จี๊ดเตรียมอวยพรวันนี้คุณแม่จี๊ดก็แบกขนมเหนียวสองถังเบ้อเลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่อย่าเพิ่งนะคะเดี๋ยวค่อยมาอวยพรทีหลัง เอามาให้พวกเราทานเหมือนเดิมค่ะก็จะได้พรดีๆจากคุณแม่จี๊ดจากดรศรีนวลนะคะสองท่านนะคะ จะกราบเรียนเชิญให้อวยพรเดี๋ยวนะคะ ยัง
ไปโจรนะไว้
อ่ะ Happy birthday เลยค่ะ